เคล็ดลับการทำไข่เจียว ไม่อมน้ำมันค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง ขั้นตอนเป็นยังไง ไปดูเลยค่ะ เรามาดูขั้นตอน การเจียวไข่ค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ไข่สามใบ เรามาปรุงไข่กันนะคะ ใช้ไข่สามใบค่ะ ตีไข่ค่ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลากะนิดเดียวนะคะ ตีไข่ให้แตกค่ะ เราสังเกตว่าไข่แตกนะคะ ต้นหอมสองสองต้นค่ะ ตรงหัวทุบนะคะ ได้แล้วค่ะ เปิดไฟค่ะ ตั้งกระทะ น้ำมันค่ะ เปิดไฟร้อนเลยนะคะ ช่วงที่รอไฟร้อนก็ตีไข่ ตีไข่ค่ะ ให้กระทะร้อนแบบ ร้อน ร้อนจัดเลยค่ะ น้ำปลากับผงปรุงรสนิดเดียวค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนจัดแล้วเราเทลงไปเลยค่ะ เต็มจาน น่ากินมากเลย จะไม่อมน้ำมันค่ะ น้ำมันเห็นไหมคะ น้ำมันจะเหลือเยอะเลย ไม่ต้องกลัวอมน้ำมันค่ะ เจียวไข่ยังไงให้อร่อยหอมฟู ปรุงเครื่อง ผงปรุงรสกับน้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะค่ะใส่นิดเดียว นี่สามฟองค่ะฟู พับเลย ดูค่ะน้ำมันเหลือเยอะเลย แม่เมย์จะชอบแบบกรอบๆค่ะแต่ว่า เอ่อถ้าใครแบบ ไม่ไม่ไม่ชอบกรอบมากก็เอาออกได้ประมาณนี้ค่ะ นี่สวยมากค่ะ ปิดไฟค่ะ ใส่กระชอนก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง จะให้ดูว่า น้ำมันค่ะ ยังเหลือเท่าเดิมเลย ได้แล้วค่ะ ไข่เจียว